นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 176 คนชั่วที่บ้าคลั่ง ฮวางซางคาดเดาไม่ผิด เพราะว่าชายผอมดำคนนี้โหดร้ายอย่างไม่มีขอบเขต เข่นฆ่าสังหารจนติดเป็นนิสัย ในเวลานี้เพื่อให้ฮวางซางและพรรคพวกรับมือไม่ทัน ชายผอมดำคนนี้จึงไม่ได้ใส่ใจความเป็นตายของลูกน้องเหล่านั้นของตัวเองแต่อย่างใด ส่งผลให้พวกเขาต่างก็ถูกปกคลุมอยู่ท่ามกลางการโจมตีนี้ไปด้วย เนื่องจากว่าลูกน้องเหล่านั้นอยู่ใกล้เขา ดังนั้นยังไม่ทันรอให้ฮวางซางและพรรคพวกถูกโจมตีด้วยขนนก ลูกน้องของเขาก็ต่างทยอยกันถูกขนนกที่แหลมคมราวกับใบมีดแทงทะลุ ฟาดฟัน สุดท้ายก็กลายเป็นเศษเนื้อกระจัดกระจายอยู่ทั่วทิศทาง และกลายเป็นเศษเนื้อไปแล้ว เมื่อเห็นฮวางซางและพรรคพวกสามารถหลบหลีกการโจมตีของตัวเองไปได้โดยไม่ได้ถูกขนนกเหล่านั้นแต่อย่างใด ใบหน้าของชายผอมดำก็แสดงสีหน้าที่โหดร้ายขึ้นมาในทันที ในตาก็ปรากฏแววที่แสดงออกถึงภาพของฮวางซางและพรรคพวกได้ถูกเขาฉีกเป็นเศษเนื้อ ตราบใดที่สามารถฆ่าคนเหล่านี้ได้ และยิ่งไปกว่านั้น การสังหารผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์นั้น เขาก็จะได้ดูดซับพลังมหาศาลเพื่อมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตนเองยิ่งขึ้น เหมือนกับตอนนั้น ที่เขาสังหารคนโง่ที่คิดว่าเป็นพี่น้องกับตนเองก่อนหน้านั้น ไม่ผิด เช่นเดียวกับฮวางซาง ชายผอมดำคนนี้ไม่เพียงแต่สังเกตเห็นการดูดซับพลังผ่านการสังหารซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์แล้วเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ก็ยังพบเห็นและทำให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งผ่านการสังหารมนุษย์เช่นเดียวกันได้อีกด้วย และเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่มีอันตรายแบบนี้แล้ว การสังหารผู้รอดชีวิตด้วยกัน ก็เสมือนกับกระต่ายตัวน้อยที่ไม่มีภัยคุกคามใดๆ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาหลงใหลการฆ่าคนเช่นนี้ แต่ปัญหาก็คือ เขานั้นประเมินฮวางซางและพรรคพวกต่ำมากเกินไป เฮ้ย รนหาที่ตาย ในระหว่างที่ชายผอมดำคนนี้กำลังคิดว่าฮวางซางและพรรคพวกนั้นยากที่จะหลบหนีพ้นเงื้อมือของเขาได้นั้น ฮวางซางกลับถูกชายผอมดำคนนี้ยั่วโมโห กับทัศนคติที่มองเห็นชีวิตคนเป็นเหมือนเศษผักเศษปลา จากนั้นก็ตะโกนออกไปสุดเสียง ในตาฉายแววสังหารอย่างเด็ดเดี่ยว ก่อนจะเหวี่ยงหมัดข้างหนึ่งชกใส่ขนนกที่ร่วงโรยมาจากฟากฟ้าเหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยม หลังจากที่ได้กลืนกินแกนพลังเหล่านั้นเข้าไปแล้ว ถึงแม้ว่าฮวางซางจะยังไม่ได้บรรลุรากฐานถึงขั้นกลางก็ตาม แต่ร่างกายและจิตวิญญาณภายในของเขา กลับมีการเพิ่มพลังขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายใต้หมัดที่แฝงไปด้วยความโกรธเคืองของเขา ลำแสงสีดำขาวที่ตัดสลับกันไปมาก็ระเบิดออกมาจากหมัดขวาของเขาในชั่วพริบตาเดียว หลังจากนั้น ร่างทั้งร่างของเขาก็เสมือนกับพายุสีดำขาวอันน่ากลัว ระเบิดขนนกที่ร่วงโรยลงมาจากฟากฟ้าเหล่านั้น จากนั้นก็พุ่งตรงไปโจมตีชายผอมดำคนนั้นอย่างโหดเหี้ยมทันที เฮ้อ เป็นไปได้ยังไง ถึงแม้ว่าชายผอมดำคนนี้จะเป็นผู้มีพลังเหนือมนุษย์ก็ตาม แต่กลับไม่มีความสามารถในการรับรู้ที่ไวต่อความรู้สึกอันตรายเหมือนกับฮวางซางแต่อย่างใด ดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้น เขาจึงไม่ได้เห็นฮวางซางอยู่ในสายตา แต่กลับไปสนใจกับคู่ต่อสู้อันดับหนึ่งอย่างจูเกอโยหลงที่กำลังขี่เจ้าทีเร็กซ์แทน แต่เขาคิดไม่ถึงว่า เจ้าเด็กที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาคนนั้นจะน่ากลัวเช่นนี้ สามารถยกหมัดขึ้นมาชกอาวุธสังหารของเขาจนแตกกระจายได้ ความรู้สึกนี้เหมือนกับมดตัวหนึ่งได้กลายเป็นมังกรตัวใหญ่ยังไงอย่างนั้น ทำให้เขาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจอยู่ภายในใจ และในเวลาเดียวกัน ในขณะที่มองไปยังท่าทางอันดุดันของฮวางซาง ในใจของชายร่างผอมดำคนนี้ก็ปรากฏความหวาดกลัวอย่างรุนแรงขึ้นมาในทันที ลางสังหรณ์ของเขาบอกว่า ถ้าเขาไม่วิ่งหนีไปแล้วล่ะก็ เขาจะต้องถูกผู้ชายที่น่ากลัวคนนี้ฉีกร่างกระจายราวกับใช้มือฉีกไก่อย่างแน่นอน แต่ยังดีที่ถึงเขาจะสู้ไม่ได้ แต่เขาก็ยังสามารถหลบหนีได้ วินาทีต่อจากนั้น แผ่นหลังของชายร่างผอมดำก็กระพือปีกขนาดใหญ่ออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นลมที่รุนแรงก็พุ่งตรงเข้าไปหาฮวางซางอย่างบ้าคลั่งจนน่าตกใจ เพื่อพุ่งเข้าไปขัดขวางสถานการณ์ตรงหน้าของเขา และในเวลาเดียวกันนั้น ชายผอมดำคนนี้ก็ได้ใช้กำลังของลมอันแข็งแกร่งนี้พุ่งไปข้างหน้าแล้วทะยานตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อทิ้งระยะห่างจากฮวางซางและพรรคพวก การบินของเขาเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งมาก ต่อให้ศักยภาพของฮวางซางแข็งแกร่งแค่ไหน ตราบใดที่ตัวเองบินขึ้นมาแล้วฮวางซางย่อมไม่มีทางที่จะจับเขาได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าชายผอมดำที่ดูเหมือนว่าจะไม่เคยประมือกับผู้แข็งแกร่งมาก่อนคนนี้ กลับไม่รู้ว่าตอนนี้ฮวางซางนั้นน่ากลัวมากขนาดไหน คิดจะหนีเหรอ เมื่อเห็นชายผอมดำคนนั้นพุ่งทะยานสู่ฟ้าในตาของฮวางซางก็บันดาลโทสะมากขึ้นไปอีก เขาไม่ได้หยิบแม้แต่อาวุธอื่นๆติดมือมาด้วยซ้ำจึงได้คว้าไปเอาต้นไม้ที่ถูกขนนกของชายผอมดำคนนั้นตัดขาดสะบั้นไว้ จากนั้นก็เหวี่ยงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าต้นไม้ต้นนั้นจะถูกฟาดฟันจนขาดท่อนและยังมีความยาวถึง 5-6 เมตรแล้ว แต่กลับพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วจนน่าตกใจ สร้างเสียงแหวกอากาศอันรุนแรงและลอยออกไปได้ 7-8 เมตรปะทะเข้ากับชายผอมดำคนนั้นทันที อะไรเนี่ย ชายผอมดำคนนี้ไม่เคยเห็นพละกำลังเช่นนี้มาก่อน เมื่อได้เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาข้างหน้า สีหน้าของชายผอมดำคนนั้นก็แปรเปลี่ยนไปในทันที หลังจากนั้นก็หลบหลีกไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังคงถูกเศษจากต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นม้วนเข้าใส่ปีกข้างขวา ในชั่วพริบตาเดียว ภายใต้การออกแรงที่น่าตกใจ เศษไม้เหล่านี้ก็แปรเปลี่ยนเป็นน่ากลัวมากขึ้นจนทำให้เขาสูญเสียสมดุลร่วงหล่นสู่พื้นดิน แต่ชายผอมดำคนนี้กลับมีความสามารถ ไม่นานเขาก็ฟื้นกลับมากระพือปีกได้อย่างสมดุลอีกครั้ง อ้าย บัดซบ เมื่อสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดราวกับโดนไฟแผดเผามาจากบนปีก ชายผอมดำคนนั้นก็ตื่นตระหนกตกใจ หลังจากนั้นก็ลอยตัวสูงไปพลาง หันไปร้องเสียงแหลมใส่ฮวางซางไปพลางว่า เจ้าคนน่ารังเกียจ ฉันไม่ยอมให้นายได้ดีหรอก นายอยากช่วงชิงที่นี่นักไม่ใช่เหรอ <laughs> งั้นฉันจะทำลายที่นี่ซะ เมื่อฉันไม่ได้ นายก็อย่าหวังว่าจะได้ เมื่อพูดจบ ชายผอมดำคนนี้ก็กระพือปีก จากนั้นก็บินเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว ไอ้บัดซบเอ้ย เมื่อเห็นชายผอมดำคนนั้นบินเข้าไปภายในโรงพยาบาล สีหน้าของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนไปทันที หลังจากนั้นก็ไล่ตามด้วยขาสองข้างไปติดๆ เกรงว่าเขาที่ดูเหมือนว่ามีทัศนคติที่เห็นชีวิตคนเหมือนเศษผักเศษปลาของชายผอมดำคนนี้จะทำเรื่องนี้ได้จริงๆ เขาไม่ได้กลัวว่าเจ้านี่จะทำลายโรงพยาบาล แต่เขากลัวว่าเจ้านี่จะไม่ละเว้นแม้แต่ผู้รอดชีวิตและเด็กๆเหล่านั้นต่างหาก เขาไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นโดยเด็ดขาด ทุกคนฟัง ยิงเขาให้ตาย เมื่อเห็นว่าฮวางซางตามมาอย่างคาดไม่ถึง ในตาของชายผอมดำคนนั้นก็เคร่งขรึมขึ้น จากนั้นก็ตะโกนเสียงดังว่า ใครไม่ยอมลงมือ คนนั้นต้องตายก่อน ชายผอมดำคนนี้ช่างโหดร้ายมากจริงๆ จนถึงขั้นบ้าคลั่งมากกว่าพี่ใหญ่หลงซะอีก ความน่าเกรงขามที่เกิดขึ้นภายในใจของลูกน้องนั้นลึกซึ้งมาก ดังนั้นในเวลานี้ เมื่อได้ยินคำสั่งของเขา ลูกน้องที่อยู่ภายในโรงพยาบาลก็ไม่กล้าทัดทานแต่อย่างใด นอกจากรีบหยิบปืนหลากหลายชนิดขึ้นมา รวมทั้งปืนกลเหล่านั้นที่ฮวางซางทิ้งเอาไว้ กราดยิงใส่ฮวางซางอย่างบ้าคลั่งในทันที ระดับการยิงเช่นนี้ ถึงแม้ว่าฮวางซางที่มีเกราะกาสาวพักสีดำขาว ปกป้องร่างกายเอาไว้ก็สูญเสียพลังเหนือธรรมชาติไปบางส่วนเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน กลับขัดขวางการเดินหน้าของเขาได้ ทำให้การย่างก้าวติดตามของเขาทิ้งห่างจากชายผอมดำคนนั้นไป เมื่อเห็นภาพนี้ ในตาของฮวางซางก็เคร่งขรึมขึ้นมา จากนั้นก็ตะโกนออกไปสุดเสียงว่า ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก เมื่อได้ยินคำสั่งของฮวางซาง ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่มีใจเชื่อมโยงกับเขา ก็ได้ส่งเสียงร้องอันพิสดารออกมาในทันที หลังจากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปด้านหน้าของฮวางซาง และในเวลาเดียวกัน หมอกดำที่ลอยวนเวียนอยู่บนตัวของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พริบตาเดียวก็กลายเป็นรูปแบบของซากศพที่มีความสูงถึง 8-9 เมตร และในเวลาเดียวกัน กระสุนที่กราดเข้ามาทางฮวางซางเหล่านั้นก็พุ่งเข้าใส่ตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กทันที หลังจากนั้นก็ถูกต้านทานออกราวกับพ่ายแพ้ เกิดเพียงแค่เสียงที่อื้ออึงเท่านั้น จากนั้นต่างก็ทยอยตกใส่ตัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กโดยที่ไม่สร้างอาการบาดเจ็บให้แก่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กแต่อย่างใด และในเวลาเดียวกัน ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็กวัดแกว่งมือออกไปจับสิงโตหินที่อยู่ตรงหน้าประตูของโรงพยาบาล จากนั้นก็ทุบไปบนหนึ่งในปืนกลนั้นอย่างโหดเหี้ยมทันที ภายใต้การออกแรงด้วยพลังอันน่ากลัวของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก สิงโตหินที่หนักถึง100 กว่ากิโลกรัมก็ได้ทุบลงไปบนปืนกลกระบอกนั้นโดยตรงจนแตกกระจายราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ นำพาให้เลือดเนื้อจำนวนมากกระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศน่าเวทนาจนมิอาจทนดูได้ สัตว์ประหลาดเฮ้ยสัตว์ประหลาดฆ่ามันเร็วเร็วรีบฆ่ามัน ลูกน้องของชายผอมดำเหล่านี้ไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดที่โหดร้ายเช่นนี้มาก่อน ในเวลานี้ เมื่อเห็นซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กได้แสดงความโหดร้ายออกมา คนเหล่านี้ก็กลัวจนฉี่แทบราดไปในทันที อีกนิดเดียวก็เกือบจะทิ้งอาวุธแล้ววิ่งออกไปแล้ว อย่างดีที่มีห่ากระสุนทั้งหมดถูกกราดยิงใส่บนตัวของสัตว์ประหลาดตัวนี้อย่างบ้าคลั่ง ในตอนนี้ ใครๆก็ยังจำคำสั่งของพี่ใหญ่ได้ แม่งเอ้ย ไอ้คนเหล่านี้เป็นใครกัน ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กไม่เพียงแต่จะขู่โจรเหล่านี้เท่านั้น อีกทั้งยังขู่ชายผอมดำคนนั้นอีกด้วย ทำให้เขาเพิ่งจะตระหนักได้ว่า ดูเหมือนว่าตัวเองจะไปยุ่งกับคนที่ไม่สมควรยุ่งเข้าให้แล้ว แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อเห็นลูกน้องที่ตัวเองดูแลมาอย่างดีถูกฆ่าตาย หรือไม่ก็วิ่งหนี ในตาของชายผอมดำคนนั้นก็ฉายแววสังหารขึ้นมาในทันใด จากนั้นก็ตะโกนออกไป ใครที่จะฆ่าฉัน งั้นฉันก็จะฆ่ามัน หลังจากนั้น เขาก็กระพือปีกแล้วกระแทกเข้าไปกับกระจกบนตึกสูง จากนั้นก็เข้าไปในห้อง และในตอนนั้นเมื่อชายผอมดำคนนี้พุ่งออกมา มือซ้ายของเขาก็ได้ฉวยเอาเข็มขัดหนังขนาดใหญ่มาด้วย ส่วนมือขวาของเขาก็ล้วงเข้าไปในเข็มขัด แล้วก็หยิบระเบิดออกมา จากนั้นก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายออกมา <laughs> เจ้าคนน่ารังเกียจนี่ เตรียมเก็บศพของพวกนายกลับไปได้เลย แน่นอนว่าถ้านายหาซากศพของพวกเขาเจอนะ <laughs> ท่ามกลางเสียงหัวเราะ ชายผอมดำคนนั้นก็ได้ขว้างปาระเบิดที่เหน็บอยู่บนเข็มขัดนี้ โยนใส่ตึกของผู้รอดชีวิตและเด็กเหล่านั้น ที่ถูกขังอยู่ในส่วนลึกของโรงพยาบาลทันที เขารู้ว่าตนเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของควางซาง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะจากไป เขาก็อยากจะสั่งสอนให้บทเรียนที่ยากจะลืมได้ให้กับควางซางไว้